ผ่านไป แล้วจะหมดโครงการก็คือสิ้นปี
สาม สามสิบเอ็ด ธันวาคม
นะยังเหลือประมาณหนึ่งเดือน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ยอดเงินใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบผ่านคนละครึ่ง plus ห้าหมื่นหกพัน กว่าล้านขึ้นไปแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ยอดเงินหมุนเวียนนะ
อืม เยอะมากนะ
แล้วก็เป็นการเข้าไปจับจ่ายใช้สอยนะโดยที่ฝั่งของประชาชนออก ก็ประมาณครึ่งหนึ่งอะนะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็คือภาครัฐ
ค่ะ ภาครัฐออกให้
นะ แล้ว upskill reskill ที่ให้ผู้ประกอบการร้านค้ารายเล็กรายย่อย ไป upskill แล้วจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน top up อีกสูงสุด สองพัน บาทอะ
ค่ะ
ล่าสุดสำเร็จไปแล้ว หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ รายครับ
อืม
ที่ไป upskill เรียบร้อยนะ
จากให้สิทธิ์ สี่แสน รายนะ
ครับ
อาผู้ประกอบการ
เพราะฉะนั้น คนเหล่านี้
ค่ะ
ค้าขาย นะก็จะได้เงินเพิ่มพิเศษ
อืม ค่ะ
นะตามโครงการคนละครึ่ง plus
ค่ะ
ส่วนนายกอนุทินชาญวิรกูลยืนยันว่าเฟสสองมาแน่
อืม
แล้วก็จะเร่งดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนที่จะมีการยุบสภา
ค่ะ
แล้วงานที่เคยไปกล่าววันก่อนฮะที่ไปพูดถึงเรื่องการขับเคลื่อนประเทศเรื่องการฟื้นเศรษฐกิจต่างๆพูดถึงคนละครึ่งพลัสไว้ด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองไปฟังนายกพูดว่ายังไง
การเมืองทำอะไรโดน เหมือนอย่างเช่นคนละครึ่ง plus ถ้าเกิดผมไม่เชื่อแบบบริบทเก่าอุ้ยไม่ได้นะอันนี้ลุงตู่ทำมาอ้าวแล้วลุงตู่เป็นใครอ่ะลุงตู่ก็นายผมอ่ะทำมาดีแล้วก็ทำทำต่อไปสิกลัวไปลอกข้อสอบก็ใส่คำว่า plus เข้าไป ตั้งแต่เข้ามาการเมืองทำอะไรโดนด่าหมดยกเว้นคนละครึ่ง plus เลยครับเดินไปไหนมีแต่คนชมหมดครับนะครับก็ ถือว่า เราต้องไม่หัวแข็งอะนะครับแล้วก็อย่าไปคิดเราต้องยืดหยุ่น เหมือน
นี่
อืม
นายกนั่นหนูฮะ
ค่ะ
คนละครึ่งทำตามลุงตู่แล้วเติม plus ไง
เออ
อะไรทำมาดีแล้วก็ทำต่อไปสิ
ค่ะ
แถมบ่นด้วยทำมาตลอดนี่โดนด่าทุกอย่างนี่คนละครึ่งเนี่ยทำแล้วเนี่ยดีมีคนชม
เออ คนชม <chuckles>
นะแต่จริงก็มีคนพยายามไปโจมตีนะ
ค่ะ
ทางฝั่งเพื่อไทย
ใช่
พยายามไปโจมตี
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการขายข้าวให้จีน ห้าแสนตัน กระทรวงการต่างประเทศเมื่อวานนะคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วท่านรัฐมนตรีว่าการ ได้เปิดเผยว่านายกอนุทินเตรียมจะพบกับนายกหลี่เฉียงของจีน สิบสี่ ธันวาคม
ค่ะเพื่อ
จะมีการลงนามข้อตกลงขายข้าว ห้าแสนตันด้วยครับ
ค่ะ
ตามแผนแผนการเนี่ยเราจะจัดการประชุม ลานช้างแม่โขงแม่ของลานช้างประชุมสุดยอดใช่ไหม ในโอกาสเนี้ยที่วางแผนไว้ก็คือทางนายกจีนจะมาเยือนเป็นทางการด้วย นะครับก็ที่เราพูดกันไว้ก็ จะมีกำหนดการที่จะเซ็นสัญญา เป็น MOU ขายข้าวแต่อันนี้เรากำลัง work รายละเอียดอยู่นะครับ
อ่าคือจะมีการประชุมกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง
อืม
อ่าแล้วก็จะมีการกำหนดที่จะเซ็น MOU ด้วย
ค่ะ
สิบสี่ ธันวาคมนี้
เดือนหน้าค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะชัดเจนว่า ห้าแสน ตันจะเริ่ม เท่าไหร่
อืม
ทีละเท่าไหร่
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงแนวทางก็จะปรากฏชัดนี่นี่ตอนที่ไปเจอกับท่านประธานสีจิ้นผิงนะ แล้วก็บอกเลยว่าสำคัญกับคนไทยมากนะครับ
ค่ะ
นะ คือ เปิดเผยเลยว่านี่สำคัญขอก็คือขอ
อืม
นะแล้วก็เราก็ไม่ได้ขอของไม่ดีของดีอ่ะ
เออ
ของดีของไทยก็คือข้าว
แต่เข้าไปด้วยท่าทีอ่อนน้อมนะ
อืมท่าทีอ่อนน้อมฮะ
ค่ะ
ส่วนกับโดนัลด์ทรัมป์ก็ เคารพให้เกียรติแต่ จะมาก้าวก่ายไม่ได้เรายกเลิกปฏิญญาเพราะกัมพูชาฝ่าฝืน
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เดินหน้าของเราเองไม่ถอนทหาร
อืม
นะแต่ว่าทหารบางส่วนก็ไปช่วยน้ำท่วมภาคใต้
ค่ะ
เปลวสีเงินคนปลายซอย น้ำบอกนิมิตเมืองนี่ชื่อบทความวันนี้ คุณเปลวสีเงินก็พูดถึงตั้งแต่ต้นปีมาแล้วแผ่นดินสะท้านสะเทือนเขย่าอาคารบ้านเรือนกรุงเทพพังกลางปีฝนตกน้ำถล่มฝังแม่สายจมในทะเลเลน แล้วก็ปลายปีฝนสามร้อยปีถล่มใต้จมหาดใหญ่เป็นเมืองใต้บาดาล
ค่ะ
สุดแท้แต่ท่านจะมองเป็นนิมิตหมายในทางร้ายหรือดีแล้วคุณเปลวสีเงินก็มองว่าทั้งหมดทั้งปวงมันก็เป็นเรื่องของบ้านเมืองเป็นเรื่องของธรรมชาติ
อืม ค่ะ
นะก็เป็นเรื่องของความเชื่อด้วยถ้าจะมีการอธิษฐานอะไรขึ้นมา แต่ระดับของการแก้ปัญหาฮะ คุณเปลวสีเงินมองว่า สถานการณ์ ที่หาดใหญ่สงขลาน้ำท่วมครั้งนี้
อืม
ก็เห็นการระดมสรรพกำลังทั้งทหาร เจ้าหน้าที่ปภหน่วยงานต่างๆรวมไปถึงประชาอาสา
ค่ะ
ใช้คำว่าประชาอาสา แล้วก็จนถึงขณะนี้ก็ยังทำงานกันอยู่
ค่ะ
นะ มีนักวิชาการบางคนนะโจมตีว่าเนี่ยมันสะท้อนว่ารัฐล้มเหลวนะวิกฤตหาดใหญ่
อืม
เปลวสีเงินสวนกับสั้นๆนักวิชาการกูรูบางจอหน้าจอออกมาสอนรัฐบาลทำแบบไม่มีแบบแผนไม่มีศูนย์มันจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้บ้างตำหนิว่ารัฐบาลไม่มีแผนรับมือ
อืม ค่ะ
ไม่อพยพคนล่วงหน้า มีความรู้ท่วมหัวไม่เคยเอาตัวรอดได้สักครั้ง ก็คือไอ้พวกกลางตำราสอนกลางน้ำเชี่ยว
อืม
นี่เปลวสีเงินตอบกลับนะ
ค่ะ
กลางตำราสอนกลางน้ำเชี่ยวว่าต้องทำตรงโน้นต้องขุดตรงนี้เนี่ย คือน้ำท่วมร้อยครั้งคนประเภทนี้คำพูดจะออกมาประเภทนี้ร้อยครั้ง ซึ่งไม่ผิดไม่แปลกสำหรับคนที่ละเลงขนมเบื้องด้วยปาก คนที่ตะโกนสอนมวยข้างเวที
อืม
ลองให้มันไปชกบนเวทีดูสักทีสิ
ค่ะ
แล้วเปลวสีเงินก็ยกขึ้นมาว่าดินฟ้าอากาศช่วงนี้มันวิบัติทั่วโลกสหรัฐ
ค่ะ
จะไปเป็นพ่ออวกาศแล้วด้วย พายุถล่มเมืองคนจมตายไปปีละเป็นร้อย อย่างปีนี้เท็กซัสฝนตกน้ำท่วม กว่า สามพัน ครั้งคนตายไปร่วมหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ค่ะ
แล้วประเทศอื่นๆในเอเชีย จีนก็เจออินเดียก็เจอญี่ปุ่นไต้หวันฟิลิปปินส์อินโดเวียดนาม
อืม
ตอนนี้เวียดนามก็ยังเจออยู่ ล้มเหลวหมดถ้าแบบนั้น
เออ
นะมันมีวิกฤตแต่วิกฤตยุคยิ่งลักษณ์นั่นแหละที่เอาอยู่ทั้งนั้น อันนี้ประชด
ค่ะ
นะแล้วเปลวสีเงินก็เลยทิ้งท้าย ภัยธรรมชาติมนุษย์กับธรรมชาติใครจะอยู่ใครจะไปมนุษย์ก็ต้องปรับตัวเองให้เข้ากับวิถีธรรมชาติหรือจะให้ธรรมชาติปรับเข้าหาวิถีมนุษย์ ทุกสิ่งที่เกิดในโลกนี้ไม่มีสิ่งไหนเกิดโดยไร้สาระอย่างน้อยวิกฤตธรรมชาติในรอบปีนี้ก็เป็นสิ่งเตือนว่าเราปลูกบ้านแบบแบกระดินไม่ได้แล้ว กรุงเทพไม่ต้องย้ายแต่กรุงเทพแห่งที่สองต้องไปอยู่ที่ดอนแถบอีสานโน่น
อืม
เปลวสีเงินคนปลายซอยกล่าว
ค่ะ
อันนี้คุณเปลวสีเงินเขียนบทความในไทยโพสต์ว่า น้ำบอกนิมิตเมือง
อืม
นะส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เรื่องใหญ่
ค่ะ
กรณีที่มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู โดยทางตัวแทนกระทรวง ดี อี ไปลงนามกับบริษัทบริษัทหนึ่ง
อืม
แล้วไปเกี่ยวข้องกับเรื่องดิจิทัล
ค่ะ
เพราะบ้านเราช่วงหลังเนี่ยกังวลเรื่องสแกมเมอร์
อืม
เรื่องกัมพูชาเรื่องสแกมเมอร์เรื่องของ สินทรัพย์ดิจิทัลว่าจะมีส่วนไปเป็นเครื่องมือของพวกสแกมเมอร์หรือเปล่าข้อมูลอะไรจะรั่วไหลหรือเปล่า
ค่ะ อืม
วันก่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอี คุณไชยชนกชิดชอบ วันก่อนเนี่ยนำแถลงข่าวเนี่ยครับ แถลงข่าวยกเลิก เอ็ม โอ ยู กับบริษัทจากสิงคโปร์ บริษัท Prime Opportunity Fund วี ซี ซี เพราะพบข้อพิรุธและปัญหาหลายประการ
ค่ะ
รวมไปถึงการนำไปใช้อาจนำไปสู่ความเสียหายครับ คือก่อนหน้านี้มีการเปิดเผย เอ็ม โอ ยู นะผ่าน บทความของทอมไรท์นะเขาเปิดเผย
อืม
นะเป็น เอ็ม โอ ยู อันนี้
ค่ะ
นะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้
ค่ะ
แล้วจะเห็นได้ว่า คนที่เซ็นเนี่ยก็คือฝ่ายหนึ่ง กระทรวงดีอียุครัฐบาลที่แล้ว
ค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งก็คือ Prime Opportunity Fund วี ซี ซี จากสิงคโปร์ ทีนี้ในรายละเอียดดูถัดไปฮะอีกแผ่นหนึ่ง จะเห็นได้ว่ามีการระบุถึงความร่วมมือ ว่าจะมีการจัดตั้งศูนย์กลางธุรกิจดิจิทัลและการเงินของไทย ซึ่งจะเป็นรูปแบบพิเศษที่จะเปิดช่องให้ หน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยสามารถ ที่จะ ให้คนที่มาทำงานเนี่ย ห้าร้อยคนได้รับวีซ่าพิเศษ นะแล้วก็ระบุกิจการบางส่วนเนี่ยไประบุถึงเรื่อง พนันออนไลน์กีฬาด้วย นะเพราะฉะนั้นมันสุ่มเสี่ยงจะผิดกฎหมายบ้านเรา เลยกฎหมายไปอีกอยู่นอกเหนือการควบคุมของกฎหมาย
ค่ะ
หลังจากไปศึกษาแล้ว วันก่อนรัฐมนตรีไชยชนกชิดชอบนำแถลงข่าวยกเลิกเดี๋ยวฟังรายละเอียดเพิ่มเติมฮะ
ที่เป็นประเด็นสำคัญ ต่อ สังคมและเป็นที่ให้สนใจต่อสังคมนั่นก็คือในประเด็นของ เอ็ม โอ ยู นะครับที่มีการเซ็นระหว่างทางกระทรวง ดี อี ร่วมกับบริษัท Prime Opportunity Fund วี ซี ซี ประเด็นที่เป็นประเด็นสนใจในสื่อมวลชนหรือสังคมตอนนี้ก็คือเป็นประเด็นส่วนหนึ่งในข้อสัญญาที่เกี่ยวข้องกับตัว บุคลากรทาง ไอ ที ห้าร้อย ท่านที่ใช้ เอ็ม โอ ยู นี้ในการขอวีซ่าหรือขอ permit เข้ามาหรือไม่นะครับ ในประเด็นนี้ผมขออนุญาตแชร์ว่าหลังจากที่เราได้ตรวจสอบ หาเอกสารแล้วก็ในวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในกระบวนการระหว่างรวบรวมเอกสารข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแต่เท่าที่ได้เจอแล้วเนี่ยได้พบว่าหนึ่งเรื่องสองเรื่องนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงกันนะครับ แล้วก็ ผมได้มีการสั่งการในการระงับตัว เอ็ม โอ ยู นี้ยกเลิกนะครับ เอ็ม โอ ยู นี้ไปเรียบร้อยแล้วพร้อมกับมีการเวียนเอกสารที่เป็นรายละเอียดใน เอ็ม โอ ยู ไปสู่ทุกๆกระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งเพื่อแจ้งเตือนว่าเรื่องนี้เนี่ยมีเกิดขึ้นนะแล้วเราได้มีการยกเลิกแล้วนะแล้วก็ขอความร่วมมือหาก ทางกระทรวงได้มีการ ทำการกระทำใดๆร่วมกับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนๆหรือหน่วยงานไหนๆเนี่ยภายใต้ เอ็ม โอ ยู นี้เนี่ยให้รีบแจ้งข้อมูลกลับมานะครับนอกเหนือจากนั้นครับก็ได้มีการตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีข้อพิรุธหลายอย่างแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยผมขออนุญาต ไม่ลงรายละเอียดจนลึกเกินไปแต่ขออนุญาตแชร์เป็นในเชิงของเอกสารที่ได้ค้นพบนะครับโซฟาจากการตรวจสอบ ต้องเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องนี้เมื่อกี้มีพี่ถามว่า ผมปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง มันเริ่มและเกิดขึ้นก่อนนะครับขออนุญาตไล่ตั้งแต่ต้นว่าตรงนี้เนี่ยเริ่มมาเนี่ยต้นตอเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นของการ ทำ เอ็ม โอ ยู
เนี่ยนี่รัฐมนตรี ดี อี ฮะ
ค่ะ
ก็ลำดับไทม์ไลน์นะว่ามันเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วเขาเซ็นกันวันไหนคือตั้งแต่ก่อนจะมาเป็นรัฐมนตรี
อืม
แต่พอทราบเรื่องก็ตรวจสอบย้อนกลับ
ค่ะ
นะนี่คือไทม์ไลน์ เอ็ม โอ ยู เป็นโครงการนำร่องสู่การพัฒนาศูนย์กลางธุรกิจดิจิทัลของประเทศไทย
ค่ะ
ระหว่างกระทรวง ดี อี กับบริษัท Prime Opportunity Fund วี ซี ซี สิงคโปร์ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนา มีการทำหนังสือจากสำนักงานรัฐมนตรี ถึงสำนักงานปลัดกระทรวงเรื่องร่าง เอ็ม โอ ยู นะบริษัท Prime Opportunity Fund วี ซี ซี สิงคโปร์และไล่ลำดับมาแล้วก็ไปเซ็นกันเนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด มีนาหกเจ็ด เนี่ยผู้บริหาร นะลงนามใน เอ็ม โอ ยู กับฝั่งโน้น
อืม
นะซึ่ง น่าสนใจตรงที่ว่าผู้บริหารที่ลงนามเนี่ยย้ำไม่ใช่ท่านรัฐมนตรี ดี อี นะ
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือแล้วท่านรัฐมนตรี ดี อี ในขณะนั้นน่ะ คุณประเสริฐจันทรรวงทองผม ผมจำได้
อาใช่ๆ ๆ
แล้ว ท่านปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
อืม
แล้วท่านจะชี้แจงยังไงคือฝั่งนี้ตรวจสอบและพบพิรุธ
ค่ะ
เพราะว่าอะไร มีการปล่อยให้มีการ ดำเนินการเนี่ย ครอบคลุมไปถึงเรื่อง พนันออนไลน์ก็ได้อย่างเงี้ยซึ่งมันผิดกฎหมายไทย
อืมค่ะ
แต่อันนี้อ้างว่าเป็นการตั้งศูนย์นะสินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อขับเคลื่อนนโยบายเรื่องดิจิทัล แต่มันจะเลยไปถึงเรื่องพนงพนันเรื่องอะไรต่อมีอะไรและยังไม่นับปัญหาที่เรากังวลเรื่องพวกสแกมเมอร์อะไรพวกนี้
อาใช่
นะเพราะฉะนั้นพอเขาไปตรวจสอบพบข้อพิรุธจึงดำเนินการยกเลิกและ ส่งเรื่องไปตรวจสอบต่อที่ ดี เอส ไอ ปปง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยทีนี้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้กระทรวงดีอียุครัฐบาลที่แล้วปล่อยให้มีคน
ค่ะ
ไปลงนาม ได้อย่างไร เข้าใจว่าคนไปลงนามเนี่ยเป็นระดับเลขา
อืม
นะแต่ไปลงได้ยังไงเอ็ม
ค่ะ
โอ ยู ไม่ผ่านครม.
อ๋อ
ไม่ได้ผ่านครม.เพราะฉะนั้นครม.อาจจะไม่รับรู้แต่รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเนี่ย
ค่ะ อืม
จะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้
อืม
จะบอกว่าไม่รู้ไปลงนามแทนกระทรวงอะ
ค่ะ
นะอย่าง เอ็ม โอ ยู ที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยชื่อหลาเลย
ค่ะ เออ
อันนี้สำนักข่าวอิสราเคยรายงานก่อนหน้านี้เปิดเอกสาร เอ็ม โอ ยู ฉบับเต็มกระทรวงดีอีร่วมมือบริษัทสิงคโปร์หาผู้เชี่ยวชาญทำศูนย์การเงินดิจิทัล
ค่ะ
นะนี่แบนเนอร์ข่าวของสำนักข่าวอิสรา
ค่ะ
นะแล้วตอนนั้นที่เขารายงานเนี่ยเขาก็ระบุไปถึงที่ตั้งของบริษัท Prime Opportunity Fund วี ซีซี
อืม ค่ะ
นะมีความผูกพันเกี่ยวโยงถึงใครยังไงเป็นข้อพิรุธนะ
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นเป็นรายละเอียดที่รัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวขอยังไม่มีการเปิดเผยขอไปสอบรายละเอียดเพิ่มเติมก่อน
อืม
อันนี้ อาจจะเป็นเรื่องใหญ่หลังจากนี้ว่า ใครเข้าไปเกี่ยวพันยังไงบ้างแล้วมันพันไปถึงไหน
ค่ะ อืม
นะแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถไปยืนยันได้ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์หรือเกี่ยวข้องกับการทุจริตอย่างไรแต่ที่แน่ๆคนที่ไปลงนามเนี่ย
เออ
นะลงนามแบบนี้มีเจตนาอะไร
ค่ะ
แล้วอยู่ในข่ายจะต้องถูกตรวจสอบดำเนินคดีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่
เออ ต้องติดตามกันต่อ
แล้วระดับรัฐมนตรีอ่ะ
ค่ะ
ท่านรู้หรือเปล่าแล้วท่านปล่อยไปได้ยังไงรัฐมนตรีดีอีคนที่แล้ว
ของคุณประเสริฐ
ใช่ครับ
นะคะ อ่ะ ยังมีอีกหลายเรื่องให้ติดตามค่ะ แต่ว่าหมดเวลาแล้วสำหรับข่าวมีคมนะคะ ปิดท้ายค่ะ เดี๋ยวพาไปชมวัดสวยๆ อยู่ที่ปากช่องนครราชสีมาค่ะ ก็คือวัดสิมาลัยทรงธรรม บนยอดเขาเลยนะคะ ไปชมกันวันนี้เราทั้งคู่และทีมข่าวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์